แมทโพสต์อยากใช้แคปชั่นโสดแต่ก็ไม่ควร ผู้กองไอซ์ชมเปาะสวย โพสต์รัวๆยังคงอยู่ที่ทะเล แมทภีรนีย์โพสต์อยากใช้แคปชั่นโสดแต่ก็ไม่ควร ผู้กองไอซ์คอมเมนต์ชมเปาะสวย นางเอกสาวแมทภีรนีย์ไปเที่ยวพักผ่อนหัวหินเผยภาพรัวๆ จนเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ชมสวยไม่แผ่ว โดยนางเอกสาวโพสต์นั่งชิวๆวิวทะเล พร้อมแคปชั่นถึงแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ด้วยว่า นั่งรอแฟนไปฝึกอีกเดือนนึงค่ะ ออกมาจำหน้ากันไม่ได้ละ นอกจากนี้แฟนคลับก็มาแห่ชมนางเอกสาว สวยมาก สวยทั้งคนทั้งวิว ทั้งยังโดนแซวหนักมากด้วยอาทิ แป๊บเดียวเองนะ ออกมาอยากให้มีงานแต่งนะแมทจัง หน้าสวยๆแบบคุณแมทจำได้แน่นอนค่ะ โอ้อิจฉาคน in love เป็นต้น โดยสาวแมทยังโพสต์ภาพสวยๆพร้อมแคปชั่นด้วยว่า ทะเลอะซี ทางนี้อะโสด อยากใช้แคปชั่นนี้แต่ก็ไม่ควร ทำเอาเพื่อนสนิทอย่างผู้กองไอซ์ พิชพงศ์ก็คอมเมนต์ชมเปาะว่าสวยจุง ขณะที่มีชาวเน็ตแซว อาทิ แฟนพี่ชื่อ พันตำรวจโทสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วค่ะ ห้ามใช้แคปชั่นนี้ค่ะ ขำแคปชั่นค่ะ ได้ได้ แคปชั่นนี้จะดีเหรอ เอาไม้เรียวมาตีเลยนะ แคปชั่นนี้ไม่ควร จุดๆๆ แฟนเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ